พระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกา สามสิบนาที อาจจะก่อนอาจจะหลังนะครับนะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดูแลอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกกันนะ วันจันทร์ ก็สถานการณ์ทั้งทางการเมือง ภายในและภายนอกนะครับนะ ก็ยังเป็นที่ลุ้นกันอยู่นะครับนะ เพราะดาวต่างๆอย่างที่บอกกันนะ มันก็ใกล้ละ ใกล้จะเสด็จน้ำละ โดยเฉพาะเขมรนะครับ ถ้าเขมรนี่ต้องดูดวงฮุนเซนครับนะว่าจะไปรอดไม่รอด ผมดูนะ เก้ากันยานี่นะครับนะ จะเป็นวันที่ฮุนเซนนะครับนะ อาจจะจะต้องมีอะไรสักอย่างอะโดนกับฮุนเซนนี่นะครับ เพราะว่าเก้ากันยานี่นะ ดาวมันทำมุมงี้ครับนะ หมายความว่าดาวบาปเคราะห์มันเล็งกัน เสาเล็งเสานะครับนะ ที่ราศี ราศี ราศีกันอ่ะ ราศีเขมรเนี่ย ก็พอดีมัตยู พลูโตนะฮะ ทำมุมตรีโกณ แล้วก็มีเสา มีจันทร์ มีเนปจูนเล็งนะครับนะ กันยาเก้ากันยาเนี่ย ผมว่านะ ฮุนเซนจะต้องมีอะไรสักอย่างหมายว่าจะหนีหรือจะอะไร <laughs> หรือจะต้องจบอ่ะ มันจะต้องจบอ่ะนะ มึงจะแหกตาหลอกชาวบ้านนะครับ มันไม่ได้ หมดมุกอ่ะ หมดมุกอ่ะนะ ฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงครับนะ ดูไอ้พวกไอ้ซอฟรอมันดิ้นไป ผมไม่เคยเจอประเภทคนที่ยิ่งกว่าใจกล้าหน้าด้านนะ มัน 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 มันพูดอะไร มัน พูดขาวเป็นดำอ่ะ มันมูสาเชื่อถือไม่ได้ พระสงฆ์องค์เจ้าก็บ้าไปด้วยในเขาพระ พระเขมรนะฮะ ผมว่านะ แล้วประชาชนมายืนตรงชายแดน มาเรียกร้องเรียกร้องให้เปิดดวงเปิดด่าน มันอะไรกัน กูจะไม่ให้มึงเข้าอ่ะ เออ มีประโยชน์หรือเปล่า เพราะปิดปิดตายมันเลยแหม เอาจริงๆนะ มันจะได้รู้สึกอ่ะ มึงไปออกทะเลไป มันมาเมืองไทยนี่มันมีแต่ได้นะ เฮ้ยมันไม่รู้จักไปไปไล่มันเอ้ยฮุนเซนมึงไปไปไปเลย เออนี่แหละ มันเป็นกรรมนะฮะเป็นกรรมของคนเขมรนะนะเนี่ย เลือกนายไม่เป็นนะเลือกนายไม่เป็น เอาละรู้แล้วว่ายังไงก็ไปตอนนี้เหมือนเหมือนกับไส้เดือนถูกขี้เถ้าอ่ะดิ้นดิ้นพลาดเลยนะ ฮุนเซนเนี่ยนะ แล้วก็ไอ้ฝรั่งโง่ๆก็มีนะอะไร ไอ้ไอ้ไอ้บัฟฟาโลเหรอ เออไอ้ไอ้เขย เมียเป็นเมียเขมร นะ มันสร้างภาพเก่งนะผมว่านะ ก็ดีแล้ว เรานิ่งๆก็ดีแล้วนะ ตอนนี้ก็ ดูกันไป ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ถึง สิ้นปีนะครับจบนะจบนะ ตอนนี้หันมาดูประเทศไทยมั่ง ประเทศไทยจะไปรอดไหมอ่ารอดอยู่แล้ว คืองบประมาณก็ปีหกเก้าก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วฉลุยเลย สองห้า เจ็ดต่อสองสามศูนย์นะครับก็โอเค ชนะขาดชนะขาดเมื่องบประมาณผ่านแล้วครับนะตอนนี้เอาละ รอเลือกตั้งไม่ใช่รอเลือกตั้งรอจัดสรรนะครับนะ แต่งตั้งตำแหน่งต่างๆแล้วครับนะ แล้วหลังจาก กันยา จะทำอะไรก็ว่ากันไปแล้วครับนะ ตรงนี้ ก็รอดูครับสิ้นเดือนสิงหานี่นะ ก็ต้นเดือนกันยานี่นะครับ ก็จะเป็นจุดจบของ ชินวัตรหรือไม่เออไหม เราเราไม่พยากรณ์ว่ารอดหรือไม่รอดดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่า ยี่สิบเก้าสิงหาหกแปดคดีนายกนะคดีนายก เคยพยากรณ์ไปแล้วนะ มันไม่เป็นผลดีว่างั้นเถอะไม่เป็นผลดีนะ กับนายกนะวันที่ยี่สิบเก้านะครับนะ เพราะว่าดาวราหูไปทับ ทับเอ่อ ทับพุธทับศุกร์เนี่ยมันมัน มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนะ แล้วเก้ากันยา เก้ากันยาคดี ชั้นสิบสี่ของทักษิณนะนะ อันนี้น่า น่าจะเป็นคุณมากกว่า อาจจะลูกไปแทนนะนะเนี่ยไหม ก็แค่นี้แหละครับนะพูดมากไปดี ก็เดี๋ยวทัวร์ลงนะ ก็ให้รู้ว่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะ มันเป็นเป็นไปตามดวงนะ แล้วตอนนี้โอ้โหสารพัดเรื่อง แต่มันก็หลุดหลุดไปเลยครับ ผมว่านะ ไอ้โซเชียลเนี่ยมัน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 เยอะเหลือเกิน ผมดูแล้วยังงงนะ ดูมากไม่ได้ครับนะ โอ้ยประสาทหลอนเลย มันมันข่าวจริงข่าว fake news บ้างอะไรมันก็เยอะแยะนะ แล้วทุกคนเนี่ยเป็นนักเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักโอ้โห นักพยากรณ์ทางนั้น รู้ทุกเรื่อง สากกะเบือยันเรือรบรู้หมด <laughs> ไม่รู้อย่างเดียวนะครับว่า มดมีเมนวันไหน <laughs> เออจริงๆอะนะ ผมว่านะ ไอ้การที่ อะไรมันง่ายนะฮะ ผมว่ามัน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 จะต้องมีกฎหมายมาแน่นอนเลย จากที่เรามีประสบการณ์ผ่านชีวิตมาเนี่ยนะ สมัยที่เขาก่อนเขาเปิดเสรีวิทยุ ชุมชนนะครับโอ้โห ล่อกันเละด่ากันเละเลยนะ พอหลังสักปีกว่าๆเขาตั้งหลักได้ก็กฎหมายออกมาทีละฉบับฉบับนะครับคุม เรียบร้อยหายไปหมดเลย หายหมดเลยนะฮะ นะ คืออะไรต่างๆนี่ครับมันต้องเนี่ยตอนนี้ผมว่าปัญหาอยู่ที่ ที่รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยนะ มันมีอะไรทำไมมันยุ่งจังเลยนะ เพราะว่า มันต้องการให้ยุ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะ คนเขียนนี่ก็มาสุดยอดเลยครับนะ ผมว่าต้องมีการแก้ไข หลังแก้ไขแล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะครับนะ ก็ดูครับนะตุลา ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวานะต้องมี มีแก้ไขอะไรสักอย่างนะ นะเพราะปัญหามันเด่นขึ้นมาตรงนั้นนะครับนะ สิ่งที่ไม่ดีก็แก้ซะ หลังจากนั้นพอแก้เสร็จก็โน่นเลย ต้นปีหน้าอะไรยุบสภา แน่นอน แน่นอนครับนะ เพราะว่าหลังตรงเนี้ยเดือนเนี้ยกันยาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ในการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับนะ ข้าราชการนะครับนะ ทุกกระทรวงครับทุกกระทรวง โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย ที่จะต้องดูแลเลือกตั้งนะครับนะแล้วก็ กลาโหมนะ นี่แหละครับบ้านเมืองก็อย่างนี้แหละก็เป็นไปตามไปตาม เรื่องไปตามอำนาจ อำนาจของผู้ที่อยากจะเสวยอำนาจ ก็ต้องมีวิธีการ ฉะนั้นเราประชาชนธรรมดานี่เราก็ว่า เมื่อเราจะรู้ว่าปีหน้ามันจะดีอย่างนี้นะเราก็เตรียมทำมาหากินกันดีกว่า เตรียมทำมาหากินกันนะครับนะ อาจจะขลุกขลักบ้างอะไรบ้างครับนะ ก็อย่าหยุดครับอย่าหยุด อย่าหยุดครับนะ ไม่ใช่ดิ้นนะฮะสู้ต่อไป แล้วมันก็จะพบทางสว่างเองเลยครับนะ คือคนเรานี่ถ้ามันหยุดนิ่งคือตายครับนะ ถ้าเคลื่อนไหวนี่มันก็ยังไม่ตาย หมายความว่ามันมีทางรอด อาจจะเห็นแสงอุโมงค์นะปฏิปลายอุโมงค์แสงสว่าง ครับ ก็บอกให้ฟังกันไว้นะฮะ ส่วนที่น่าห่วงก็คือว่าเนี่ย คนเกษียณปีนี้นะฮะ อายุเท่าไหร่ หกสิบ เต็มนะฮะ คนเกษียณปีนี้ก็เยอะนะ แล้วก็เตรียมอะไรเยอะหรือยังนี่นะ ก็ห่วงใยนะ ผมห่วงใยทุกปีแหละ ตอนเกษียณนี่นะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารุ่นลูกผมแล้ว รุ่นลูกนะครับเนี่ย เพราะลูกคนโตผมเกษียณเนี่ย เกษียณไปไปแล้วเนี่ย ตอนนี้คนที่สอง จะเข้าเกษียณนะหกสิบนะ เอ๊ะมันเร็วนะ เรายังอยู่ได้เป็นพ่อคนดูลูกเกษียณ <laughs> เออ ก็ดีก็ดีก็ดีนะ ก็คุยกันไปนะครับนะ ส่วนสิ่งที่เราจะทำก็มีประโยชน์นะครับนะ มีประโยชน์นะครับนะ ก็โครงการ โครงการชีวาสมนะฮะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่ นะฮะ คือช่วงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า สถานการณ์อะไรไม่ดีแล้วก็เฉยๆก่อนนะ ท่านที่จะบริจาคก็เชิญนะครับ เราก็เตรียมการอะไรไว้เยอะนะ เอ่อ ใครจะสมัครเป็นสมาชิกถาวรก็ได้นะ บริจาคมา แล้วก็มันมีอนาคตอ่ะ มีอนาคตครับนะ คือตอนนี้เราพยายามทำในสิ่งที่เราทำได้ ไม่ ไม่เอา เอาเยอะนะ ไม่เอาเยอะ เพราะกำลังคนเรามีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะครับ และอย่างอื่นก็ต้องรอ รออนาคต รออนาคตที่เราจะขยายนะฮะ ก็ขอบคุณครับ ใครจะร่วมบริจาคก็เชิญนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่ นะครับนะ วันนี้ก็สวัสดีครับ ผมทรงกรดคนผิวเกลี้ยงนะฮะ โอนค่าทำบุญครับร้อยหนึ่งพันหกสิบสองบาท เป็นค่าแผ่นหินหยกที่จองไว้ ชื่อพี่ชายครับนายสะอาดคนผิวเกลี้ยง ติดเสาที่สิบหนึ่งถึงสิบสิบถึงสี่นะฮะ ที่เหลือสองแผ่นหนึ่งพันบาท ร่วมส่งมาเอ่อครบทั้งหมดแล้วนะครับ รวมทั้งสิ้นสามสิบหกแผ่นนะครับ ช่วยค่าขนส่งห้าสิบบาท <laughs> อีกสิบสองบาทกำลังพระราหูสมทบเข้ามูลนิธิเช่นเคยนะครับ แม่ <laughs> แกสุดยอด รอส่งพร้อมการ์ดทองพระราหูนะครับเลยนะครับ เออ อีกสิบสองบาท กำลังพระราหูทรงทบนะครับนะ ยังคงเหลืออีกสองแผ่นนะครับขอบคุณขอบคุณ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ รวมยอดสะสมแผ่นหิน ล่าสุดนะครับครบสามสิบสองแผ่น จะได้ที่หุ้มสาย คาบเบลนะครับ ราหู สุริยะประภากับจันทรประภาสองชุดนะครับ คือสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ยันติด บ้านติดรถครับ ไว้จะจัดส่งไปให้นะครับนะไม่มีปัญหา ก็อย่างที่บอกกันนะ เราทำทุกอย่างเนี่ยทำตาม วัตถุประสงค์ อันไหนที่เราทำไปเรื่อยๆก็โอเค ตอนนี้วัตถุประสงค์ใหม่ๆก็มีครับก็มีนะ
คุณธัญญา สวัสดีค่ะอาจารย์และแอดมิน
ครับผม
คุณพันตา สวัสดีค่ะอาจารย์เก่งกาจ
ครับ
ขอเรียนถามว่า
เออ
ชานบันไดกลางบ้านมีคราบปลวก ทำให้พื้นไม้แตก เข้าใจว่าตอนนี้ไม่มีปลวกแล้ว หากปีนี้ต้องการจะแก้ไขซ่อมแซม อาจารย์ช่วยดูวันเวลาที่เหมาะสมให้หน่อยค่ะ
คุณเกิดวันอะไรมันต้องบอกว่าคุณเกิดวันอะไร ไม่เอาวันกาลกิณีของคุณนะครับนะ ถ้าเอาวันวันดีนะ ก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะ วันศุกร์นะวันศุกร์นะ วันศุกร์วันดีนะ
เดี๋ยว มีต่อ มีต่อครับ หากปีนี้ยังไม่เหมาะกับการซ่อมแซม ถ้าเป็นปีหน้าจะเป็นวันและเวลาไหน ควรต้องรอเลยตรุษจีนไปก่อนไหมคะ
ไปต้องต้องรอรอสงกรานต์ รอเมษาก็เปลี่ยนวัน เปลี่ยนวันอะไรเดี๋ยววันกาลกิณีวัน อุปเอ่อโลกาวินาศเนอะวะมา วันไม่ดีอ่ะนะเราก็จะหนีตรงนั้นนะครับนะ
ช่วงนี้ควรทำการแก้เคล็ดอย่างไรไปก่อนดี หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ดีทิศใต้ก็ดีนะ ก็ มันตั้งมีพวกนี้มันมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างต้องดูต้องดูตรงนั้นนะ คือบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องของ ของลางสังหรณ์นะ ถ้ามันมาแล้วมันดีนะ ช่วงนั้นเราดี ก็โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยก็มันมีเรื่องเสียหงเสียหาย เออไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือสุขภาพ หรือมีคนจากไปงี้นะเอออย่างนั้นไม่ดีแล้วค่อยมาหาวันแก้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามเรียกว่าฟ้ากำหนดนะ ถึงเวลาดวงของบ้านดวงของคน มันพอดีมันบรรจบกันนะครับนะ มันแก้ไขได้ครับ
คุณประพล สวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจที่นับถือและทีมงานทุกท่าน
ครับผม
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันจันทร์ค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
หัวข้อเรื่องวันนี้มองเห็นภาพเลยค่ะ เวลาไส้เดือนโดนขี้เถ้าร้อนๆ เป็นเช่นไรเลยนะคะ <laughs>
เห็นไหมเวลาพาดหัวนี่มันมันดิ้นกันตัวโหดิ้นพลาดเลยนะครับไส้เดือนถูกขี้เถ้านี่นะเออโอเคนะ ไอ้ฮุนเซนก็จะเป็นอย่างนั้นนะนะไอ้นี่มันโอ้โหจอมลวงโลกมันเก่งนะ แล้วคนทั้งประเทศเป็นไปอย่างนั้นด้วย เออน่าสงสารน่าสงสารนะครับนะเพราะว่า เออบางทีเราก็ไม่อยากจะซ้ำเติมอะไรมากนะ พูดไปมันก็จะเป็นบาปนะ ก็เราเปล่าๆนะฮะก็เอากันว่า ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด
หนูก็เกษียณมาเข้าปีที่แปดแล้ว ช่างรวดเร็วเหลือเกิน
โอ้โหแปลเพียวเนี่ย
ปีที่เกษียณ ยังห่วงงานที่ทำอยู่ก่อนเกษียณ เสียเกือบทั้งปี จากนั้นก็ปล่อยวางมีความสุขกับปัจจุบันดีค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ถ้าคุณไม่ปล่อยวางนะ แล้วมันจะคาคุณโอ้ย คนเราเนี่ยพอเกษียณหมดไอ้หมดเรื่องหมดวัยทำงานนี่นะ มันเป็นวัยเสวยสุขของเรานะในบ้านปลายชีวิตอะนะอันนี้ควรจะหาหาที่ เรียกว่า แล้วแต่นะเอาที่ชอบเอาที่ชอบ
คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
คุณ สมสกุล ไทยเหลือสีเดียวสีมรรคา คุณนิตยา เป็นไงคะ สี่มาเต็มเต็มเลย
<laughs> ตีมาเต็มๆเลย มันมามันมันที่นะ
สี่กับห้าไง
สี่ห้าเหรอ
ก็ห้ามันก็มาไง
มันก็มานะ <laughs> เอานะ คนที่ชอบ ตัวเลขนะครับแล้วก็เอา จะจะนำมาเสนอให้ตามที่ต้องการนะนะ คืออยากได้อะไรบอกมาแล้วครับนะ แล้วแต่วาสนานะ คือบางทีเนี่ย เลขมัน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 ไม่ใช่คุณคุณมานั่งดูเขาออกหวยนะ โอ้โหนี่มัน มันถูกยากนะ ไอ้ใครที่ไปว่าพยากรณ์จะออกไงมันเป็นไปไม่ได้ เลขล็อกมันล็อกไม่ได้เลยครับนะ เออมันหยิบวางตำแหน่งผิดหมดเลยนะครับนะฉะนั้นอยู่ที่จักรวาลแล้วครับที่จะบดลบันดาลให้เกิดขึ้น ก็ไม่รู้นะ ก็ก็คุยกันแล้วครับนะอะไรที่เราพอ พอจะให้ให้ ความสุขกับ เอฟ ซี ทั้งหลายได้ก็ว่ากันไป วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุครับนะ ใครที่ จะร่วมบริจาคก็เชิญนะไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไปตามวาระช่วงนี้อาจจะ เงินทองไม่เคยสะพัดหน่อย นะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะ พรใดประเสริฐจงมาเกิดกับ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรายการแล้วก็ ผู้สนับสนุนนะครับ สร้างพุทธเกษตรธรรมสถาน วันนี้ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระ โพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง แล้วก็ พระพรหมสามปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ สุขภาพดีมีความสุขครับ คิดทำอะไรสำเร็จสมหวังนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็โชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับนะ แล้วใครที่สนใจนะครับ อยากจะ เอ่อเขาเรียกอะไร เปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับนะก็ลองมาทำดู แนะนำฮะการทำแซงกีนี่นะครับนะ มันมีประโยชน์มากครับ เพราะเรารู้แล้วนะครับ จาก เอฟ ซี ทั้งหลายก็ดี จากเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยทำหมดละ มันมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ในทางดีขึ้นนะครับ ก็เลยบอกให้ฟังไว้ ครับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดี คิดอะไรก็ให้สมหวังสำเร็จทุกประการ สาธุสา